วันนี้พามาดูเฟอร์นิเจอร์ร้าน Ya Kun Kaya Toast สาขากาญจนาภิเษกกันนะครับ โต๊ะทำจากหินอ่อนและหินเทียมขาโต๊ะทำจากเหล็กสีดำ เก้าอี้และโซฟาทำจากไม้จริงหุ้มเบาะสีแดงและสีเทาครับผม จุดแรกทางร้านเลือกใช้โต๊ะเหลี่ยม หินเทียม หกสิบคูณหกสิบ เซน ขาโต๊ะสีดำทรงแชมเปญ จุดต่อมาเป็นโต๊ะกลมหินอ่อนขนาด หกสิบ เซน คู่กับขาเหล็กดัดสีดำทรงแจกัน ทางร้านเลือกเอากำแพงด้านหนึ่งของร้านมาเป็นโซฟาแนวยาว ถ้าเกิดลูกค้ามาสองคนก็แยกโต๊ะ ถ้าลูกค้ามาสี่คนก็รวมโต๊ะได้ ต่อไปจะพามาดูเก้าอี้ชัดๆ แต่ละมุมกันนะครับ มาถึงร้านแล้วจะไม่ชิม Kaya Toast ของเขาได้ยังไง อร่อยมากๆเลยครับ นอกจาก Kaya Toast แล้วเขาจะมีอาหารและขนมอีกเยอะเลย ใครชอบก็ลองมาชิมกันดู ดูการจัดร้านและเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์ คิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ